สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ Mezukung นะครับผมก็คลิปก่อนหน้านี้นะครับเราทำคลิปไปแล้วคือเปิดซอง Shadowverse ชุด Mini Expansion Renascent Chronicle นะครับก็ใครอยากรู้ว่าผมเปิดได้ Legend ใบไหนนะครับ React ผมเป็นยังไงก็ดูได้ตรงตัว i กดตัว i ดูได้เลยครับเดี๋ยวผมกดใส่ลิงก์ไว้ให้ตรงตัว i เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เราก็จะมาทำหนึ่ง deck ที่สามารถเล่นได้ใน Renascent Chronicle Extension นะครับ deck ที่ผมหยิบมาในวันนี้นะครับก็คือ deck Resonance Portal Craft นะครับผมรอบนี้เราไม่มีลุงนะครับตัวหลักเราจะเป็น Yuwan กับ Magna Zero นะครับผมเห็นไหมครับไม่มีลุงนะครับโอเคการทำงานของ deck นี้เป็นยังไงครับไปไปดูกันเลยเกมแรกนะครับเราเจอกับ Runecraft ของเกลียนะครับเราเดินฝ่ายเริ่มก่อนเนาะโอเคอ่าระหว่างนี้ก็เดี๋ยวดูเปลี่ยนมือเนาะอ่าแป๊บหนึ่งนะผมพูดไปคร่าวๆเลยแล้วกันเนาะคือ deck นะครับวิธีเล่นก็คือเราต้องให้ Resonance ติดอย่างน้อยสิบครั้งในเกมนี้นะครับก็คือทำให้ deck เรากลายเป็นเลขคู่สิบครั้งนะครับก็ง่ายๆสุดก็คือการจั่วครับจั่วการ์ด turn ละใบ turn ละใบก็ได้ครับอ่ะอย่างไงเนี้ยการ์ดทุกใบของเราจะเป็นการ์ดจั่วซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ turn เจ็ดเราก็จะยิงด้วย Magna Zero นะครับอ่ะ turn แรกเราก็ Plana Beach นะครับเพื่อจั่วการ์ดหนึ่งใบตรงนี้พอเป็นสามห้า Resonance จะหายไปแล้วก็เมื่อกี้ครับมือเราตอนแรกสามใบจั่วหนึ่งเป็นสี่ใช่ไหมเท่ากับ deck เหลือสามหก Resonance ก็ติดหนึ่งครั้งเออ Resonance Renascent คืออะไรวะ Renascent ชุดนี้นี่หว่าพูดผิด Resonance ก็ติดไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับเราก็เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับอ่ะอย่างนี้ครับ Resonance ติดสองครั้งแล้วนะ
級は山盛り。
นี่นะสองครั้งอ่ะจบ turn ครับอันนี้จบ turn เอาชื่ออะไรนะ Analyzing Artifact เข้า deck แล้วก็ heal หนึ่ง deck จะกลายเป็นสามห้า
ぐいっと。
อ่ะ Resonance ก็จะหายไปเอ้ย Renascent เอ้ย Resonance เอ้ยถูกแล้วแพมเป็นไงโอ้โหพูดผิดก็มาเป็นมุกได้สุดยอดจริงอ่ะเข้า turn จั่วหนึ่งครับกลับมาเป็นสามสี่ Resonance ติดอีกครั้งนึงครับ Gizmo ครับ
モルモット。
ทิ้ง Iron Hero ไปเลยครับตัวไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะใส่มาทำไมก็เออนั่นแหละผมก็อยากใส่คือผมใส่มาเพราะมันฟอยล์เท่านั้นแหละโอเคนะอ่ะเกมครับแล้วก็จั่วหนึ่งครับจบ turn เอาเข้า deck ครับเรนาไม่ใช่ Renascent Resonance โอ้ปวดหัวเหลือเกิน Resonance ก็ติดอีกสองครั้งนะครับตอนตอนนี้สี่ครั้งแล้วนะฮะ deck มันไวนะครับผม deck เราก็ concept อย่างที่บอกครับให้ติด Resonance ถึงสิบให้เร็วที่สุดนะครับยี่สิบเป็นผลพลอยได้ถ้าทำได้นะอ่ะ Foot of Wisdom ครับ
どうぞ こちらへ。起動します。
Evo แล้วก็ตีอ่ะอย่างเงี้ยเราจะหยาบหน่อยๆนะคือ deck เราอ่าเคลียร์มอนเขาได้ไม่ดีเท่าไหร่ถ้าถามผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับลงวิลเลสดากอนจั่วหนึ่งครับลงอีกใบหนึ่งครับจั่วอีกหนึ่ง Resonance ติดอีกครั้งหนึ่งครับ รอบนี้ Resonance ติดหกครั้งนะครับ Lucifer นะครับ โอเค เขาลงเตต้ามา อ่างั้นตีเลยครับ สาย Evo ชัวร์สาย Evo Evo สักสายหนึ่งอะไม่แน่ใจสายไหนเหมือนกัน เตต้า Evo ครับ หยิบ Delta Cannon ครับผม ลง Flowery Magician ครับ Delta Cannon ยิงครับ ยิงคนหรือมั้ง อ่ะ เกณฑ์ได้ Evo ฟรีครับ ตีครับ ตีครับ เนี่ย เราจะเคลียร์บอร์ดอย่างเงี้ยยาก แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับ คือเราถ้าจั่วได้เราก็เคลียร์ได้ครับ Miscalculate ครับ อ่ะ จั่วได้พอดีเรา Gizmo เอา Gizmo ครับ ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่ง Resonance หายไป Evo Gizmo ครับ ได้ Ancient Artifact มาตีหนึ่งตัวเนาะ ตี trade ครับ สามหนึ่ง trade ครับ อ่า มารีไอ Flowery Magician ไม่ต้องสนนะครับ เราไม่มีมอนให้เขายิงอยู่แล้วเนาะ Archangel of Evocation ครับ โอเค อ่ะ Evo มาฮะ แล้วก็เกณฑ์นะครับ ได้ Max เอช พี เพิ่มครับ อ่ะ turn เราจั่วครับ ยูวานครับ เอาการ์ดหนึ่งใบกลับเข้า deck ครับ เอาเวทกลับเข้า deck ครับผม turn นี้ไม่ได้ใช้ หยิบ โอเค Analyzing Artifact ครับผม ใช้ Reacting the Past นะครับ ทำให้ได้จั่วหนึ่งนะ แล้วก็ Evo ตีจั่ว ชึบ จั่วหนึ่ง ช่วงนี้ช่วงวัดใจ ลงตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวเอาเข้า deck หนึ่งใบ จบ turn นะครับ อ่ะ อันนี้ Renascent เราครบ เอ้ย <laughs> พูดถึงแล้วอะ Resonance เราครบเกินสิบแล้วนะครับ ตัวที่เป็นคนนี้ชื่ออะไรนะ ออโตมา Automachina Maiden นะครับ จะกระโดดมาจาก deck เป็น Invocation เมื่อ อ่า เมื่อจบ turn ของคุณ ถ้า Resonance ทำงานมาอย่างน้อย สิบ ครั้งจะ Invoke this card นะครับ ตัวมันก็ สี่ห้า มีหวาดครับ เป็นมอนที่โอเคเลย เป็น follower ที่ stack ดี แล้วก็ อ่า ยูวานครับ บอกว่าเมื่อเริ่ม turn ฝั่งตรงข้าม ถ้า Resonance ทำงานอยู่นะครับ อย่างน้อย อ่า ถ้า Resonance ทำงานไปแล้วอย่างน้อย ห้า ครั้ง จะ deal สี่ damage ใส่ Random Enemy Follower ตัวใดตัวหนึ่งสุ่มนะครับ แล้วก็ถ้ามันทำงานถึง สิบ ครั้งจะยิง สี่ damage ใส่ Leader ด้วยนะครับ ตอนเนี้ยก็จะสุ่มยิงตัวหนึ่ง แล้วก็ยิง สี่ ให้เลือดเขาเหลือ ยี่สิบ เนาะ อ่ะ ยิงครับ ไม่แม่นเท่าไหร่ ไม่เป็นไรนะ ลูซิเฟอร์ครับ ไม่เป็นไรครับ แค่ถึงถึง Resonance สิบ ก่อน turn ก่อน turn เจ็ดก็โอเคครับ อ่ะ ลูซิเฟอร์ Evo ครับ ยิงหมดครับ ตีครับ อ่ะ ตายจั่วครับ ตีครับ เหลือ สิบ ไม่เป็นไรครับ แมกนาซีโร่ครับผม แมกนาซีโร่เมื่อลงมาครับ Fanfare บอกว่าถ้า Resonance ทำงานอย่างน้อย สิบ ครั้งนะครับ จะยิง สิบ damage ใส่ทุกตัวของฝั่งตรงข้าม ถ้าทำงานถึง ยี่สิบ ครั้งก็จะยิง ยี่สิบ แทนนะครับ เนี่ยแล้วมันจะ combo กับ Absolute Zero นะ เอ้ย Absolute Tolerance นะครับ โอเค ลงไบเซอร์เนาะ ใช่ไหมใบเจอ อ่ะ ลงโฟเลียอัญเชิญใบไบเซอร์นะครับ ตี ตีครับ จบ turn heal สี่ครับ heal ก็ไม่เป็นไรครับ จี จี แล้วครับผม แมกนาซีโร่ครับ ยิงอีกสักหนึ่งที แล้วก็ Absolute Tolerance ครับ ทำลายทิ้งครับ เก้า damage Storm ครับผม
だったのかな。
จี จี ครับ เกมที่สองนะครับ เจอ Swordcraft ของเอริกานะครับ เอาจริงๆนะ Extension มา Swordcraft ก็เป็นหนึ่ง
覚悟を。
แป๊บนึงนะ ผมหยุดก่อน ขอขอเมาส์หน่อย จริงๆ ตอน Extension มานะครับ deck ที่ผมอยากทำเลยนะ deck แรกอะ Swordcraft deck ที่สอง Forest Craft deck ที่สาม Runecraft deck ที่สี่ Shadow Craft แต่แบบ เออเออผมไม่อยากบอกว่ากาชาผมเป็นยังไง ไปดูกันเองเลยนะครับ โอเค ดูเกม ดูในเกมกันต่อ มือเราเปลี่ยนสองสามใบด้วยนะ เราเปลี่ยนสองก็ได้นะครับ โจทย์หนึ่ง turn หนึ่งก็โอเคครับ deck เราเริ่มก่อนได้เปรียบนะครับ เพราะว่ามันจะติด Resonance หนึ่งครั้งแล้วนะ คือถ้าเริ่มหลังนะครับ มันจะได้จั่วการ์ดสองใบใช่ไหม แล้ว deck มันจะเป็นสามห้า Resonance จะไม่ติดนะครับ ถ้าจั่วเป็นแบบจั่วทีละใบอะติด แต่จั่วทีละสองใบมันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อ่ะ ลงริวเลดดากอนครับ จั่วหนึ่ง อ่านเลยครับ turn หน้า Resonance จะเป็นครั้งที่ ครั้งที่เท่าไหร่วะสามอ่ะ เข้า turn จั่ว Resonance เรนเอ้ย เรน Resonance คืออะไรวะ Resonance ทำไมผมผมผวนเหรอวะ หรือผมเป็นอะไรวะเนี่ย เออ Resonance ครั้งที่สามนะครับ นี่ เหมือนเดิมก็เล่น Miscalculation ก็ได้ครับ จั่วง่ายดี ชื่อจุดหนึ่งครับ ตีไปครับ ค่อยๆครับ Unction the Spoil นะครับ จริงๆ deck เราสู้ deck นั้นทันไหม deck นั้นนะครับ ฝั่งนู้นน่าจะเป็น อ่า มิสโทลิน่าสาย Dramatic Retreat นะครับผม ถามว่าไวทันไหมก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วนะครับผม ผมจำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะ กิสโมครับ ลงมาครับ
募集中。
ทิ้งรามิเอลเลยนะครับ รามิเอลเราเราเราคือใครวะเนี่ยเฮ้ยมึนมึนหมดเลย รามิเอล เราไว้ใช้เวลาเราเริ่มหลังแล้วมีอีโวมากกว่าเขานะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ทิ้งได้เลยนะ ช็อตนี้ก็ลงไอรอนฮีโร่ไปเลยครับ น้องเขาตายเข้า deck อยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ทำให้ Resonance ติดง่ายขึ้นไหม ตอนนี้ Resonance ห้าครั้ง
これで決めます。
อ่ะ รามิเอล อีโวมาครับ
我が手
น่าจะกิสโม โอเค กิสโมถูกเลย
モルモット
อาร์คเอนเจล น่าจะไอรอนฮีโร่ โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรครับ Resonance ครั้งที่หกครับผม ชื่อ หกปะใช่ไหม หกหรือเจ็ด หก โอเค ลงมาทิ้งจั่ว ทิ้ง Repair Mode นะครับ
モルモットくん募集中。
อีโวครับ
しました。起動。
เอา Ancient มาตีนะครับ Ancient Artifact Reacting the Past ครับ ได้จั่วหนึ่งนะฮะ แล้วก็ตีครับ ตีคนครับ
補給は山盛り。
Energy Supply นะครับ เอา Analyzing เข้า deck Heal ครับ ผ่านเลย เด็กเราเล่นเรื่อยๆนะครับ มิสโทลีน่า ถ้าท่ายังไม่ติดก็ยังไม่เกม เจอมิสโทลีน่าค่อนข้างวัดเหมือนกันนะว่าท่าเขาติดตั้งแต่ turn ที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะอย่างอันเนี้ยไม่ได้ใช้ Dramatic Retreat เนาะก็ยังเล่นได้ ตีครับ ตีครับ ให้เขาตูดเหลือสี่นะครับ แล้วเดี๋ยวลงยูวาน เอา ผมเอาไปจั่วกับเด็กอ๋อใช่ เพราะว่าผมจะลงรามิเอลมาเป็นหวานนะ รามิเอล
奇跡信託。
ริวเลสดากอนครับผม
国じゃね
Resonance เราสิบครั้งแล้วนะครับ อีโวยูวานครับ อีโวแล้วจะได้ Analyzing Artifact ครับผม แล้วก็จบ turn นะครับ รีโน รีโนแซนไม่ใช่ Resonance เฮ้ยผมปวดหัวกับตัวเองอ่ะ เออสิบครั้งแล้วนะครับ ก็จะกระโดดหวาดมาเนาะ แล้วก็เริ่ม turn เขายิงสี่ยิงสี่นะครับ ไป turn หน้าเราก็ยิงด้วยแมกนาซีโร่ได้เลย พร้อม
覚悟はいいですか？
อีโวครับ
私だけは。
อ่า banish มือครับ จั่วสองครับ Great Mother Embrace นะฮะ เกณฑ์ อีโวครับ จั่วสองครับ ตี trade ครับ
良きま
อ่ะ ถ้าเหลือมอนขนาดนี้เกมแล้วครับ ตีคนครับ เอาแมกนาซีโร่กันนะครับ ยิงครับ ย่า
いついつまでも。
จี จี ครับผม
お見事です。
โอมิโคโตเดส เกมที่สามนะครับผม ชื่อ
ネオテトルシステム。
โอเค เราได้เริ่มก่อนเหมือนเดิมเนาะ
見てて。
เฮ้ย เหมือนเราได้เริ่มก่อนตลอดเลย เด็กเนี่ยครับ เริ่มก่อนได้เปรียบจริงๆนะ กลายเป็นว่า Resonance มันจะติดก่อนนะครับ เปลี่ยนสองใบเลยครับ เอ้ยมือไม่ดีไม่แย่นะ Miscalculation ขึ้นก็ดีอยู่หรอก แต่ยูวานขึ้นต้นเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่ะ ใบไล่หนึ่งจหนึ่งครับ ง่ายๆ turn สองก็ ยูวาน ไม่ผมว่าผม Planner เออ Planar Beach แล้วก็ Iron Remain ครับผ่านเลย ยูวานเราเก็บไว้ยิงดีกว่านะถ้าถามผมอะคือถ้าต้นเกมไม่มีก็เล่นเลยครับ แต่ว่าถ้ามีเล่นอย่างอื่นก่อนนะ Miscalculation ครับ นี่ผ่านเลย อิซาเบลเนาะ โอเค งั้นก็สายเวทแหละ Entering Tomorrow เดี๋ยวนะ การ์ดที่เขาฟิวชั่นไปเมื่อกี้ครับ เขาเอา Aleister ฟิวชั่นเข้าไปนะ ใช่ไหมเมื่อกี้ ชึบ อยู่ไหนวะ นี่ปะชึบ อ๋อ มันดูไม่ได้ แต่ว่า เออ ผมเห็นเป็น Aleister เดี๋ยวขึ้นภาพ Aleister ให้ แปลว่า deck เขาต้องเล่นเป็นเวทยิงที่ deck ต้องต่ำกว่าห้าใบนะครับ อ่า deck แอนเน่ใช่ไหม เขาเรียกว่า ใช่ไหม ชื่อแอนเน่กับเกรีย เออ แอนเน่เกรีย แล้วก็อิซาเบลนะครับ สามพี่น้อง มันไม่ใช่พี่น้องนี่หว่า เออ เอาเป็นว่าสามแม่มดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็รู้ไว้ครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับ ถามว่ารู้แล้วทำอะไรได้ไหม ก็ไม่ค่อยมีทำอะไรได้เท่าไหร่ ก็แค่รู้แล้วเราก็จะรู้ว่าเราต้องเล่นตอนเขา deck เหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ย
綺麗なあの
อันนี้เรา scope เลยแล้ว อ่ะ เห็นเกลียมาแล้วครับ มันก็ชัวร์แล้วครับ deck เวทชัวร์
英霊よ。
พอเรารู้ deck เขาเราจะรู้แล้วนะว่าถ้าปิดเขามี turn ไหน เราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องกลัวตอนไหนนะครับ Riven Earth ครับ ตี trade โอเค
嘘だろ。
Magic Missile โอเค Covenant Mage โอเค เข้า turn จั่วครับผม จั่วเพิ่มครับ จากไอ้นี่นะ Miscalculation
モルモット
Gizmo ครับทิ้ง
集
Iron Man เอ้ย Iron Hero ขอโทษเออ
アルスラスト。
แล้วก็ Evo Gizmo ครับ ได้ Ancient Artifact หนึ่งตัว
この頭脳だよ。
ตีครับ
来ないでよ。
ตีครับ Iron Remain ครับผม แล้วก็ Mechanical Design ตัวหนึ่ง Repair Mode ใส่ตัวเองครับ ฮิลตัวเองหนึ่งครับ ผ่านเลย อิซาเบล ฟิวชั่นเอา Insight ขึ้นมือนะ ลงอิซาเบลด้วยเลยยอด
進めだけ。
อีโวอิซาเบลแล้วเรียบร้อย
あなたの術
ได้เวทใหญ่ขึ้นมืออ่ะยังไม่ใช่
見えたわ。
ได้ Fate Hand อ๋อ เวทใหญ่มันได้จากเวทคอนหนึ่งด้วย Crystal Witch ครับ
奥深
ตัวหนึ่ง
です。
Impalement Art ยิงครับ Covenant Mage นะครับ จั่วครับ Insight ครับ จั่วครับ Covenant Mage นะครับ จั่ว Fate Hand เอือ
ナイスモルモット。
อ่ะ turn เราค่อยๆเคลียร์ครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อ โอเค อ่ะผมลงยูวานก่อนนะ รอบนี้นะครับ อ่า Resonance เราอ่ะ ตอนนี้อยู่ที่เก้าเนาะ ถ้าเราต้องทำให้ถึงสิบ turn นะ turn หน้ามันต้องสิบไม่ก็ turn นี้สิบเลยก็ได้ ถ้าเราลงยูวานอีกใบนะครับ เพื่อจั่วอีกหนึ่งใบ Resonance ก็สิบแล้วเนาะ เท่านี้เราจะได้ยิงแปด แล้วแมกนาไลเซอร์อีกสิบเป็นสิบแปดนะฮะ turn หน้า อ่ะ ยูวานอีกใบครับ เอากลับเข้า deck เอาการ์ดกลับเข้า deck ครับผม จั่วหนึ่ง Resonance จะติดพอดีนะหนึ่งครั้ง แต่แค่มันจะไม่เห็นว่าติดนะครับ ยูวานอีกใบครับ โอเค อย่างนี้เกมแล้วมั้ง ถ้าฮิวไม่ถึง อีโวครับ
リフレクトシフト。
อีโวยูวาน ไปตี mage หนึ่งสามสักหนึ่งตัว ชึบ จบ turn ครับผม
費用対象を検知。
กระโดด โล่ครับ แล้วก็ยูวานครับ ไล่ยิงครับ ยิง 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 ถ้า turn หน้าเลือดเขาไม่ถึงสิบก็ จี จี ครับผม
同じだったのに。
แอนนี่ครับ Implement ครับ อ่าผมจั่วก็ได้
決めたんです。
รูนี่ มีฮิวไหม ยิง ยิง ฮิว อีโว เฮ้ย น่าประทับใจ
もう手遅れよ。
เคลียร์หมดไหม คือคำถาม หนึ่งตัว สองตัว โอเค จี จี ครับผม แมกนาไลเซอร์ เอ้ย แมกนาซีโร่ครับ ยิงสิบโอ
ダメでもしちゃった。
อ่ะ จี จี ครับผม อ่ารอบนี้เจอ Portalcraft ของราเมียเหมือนกันนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะ ว่าจะเป็นสายเบลเฮมอสสายลุงหรือว่าสายผงนะ มา เก็บแมกนาซีโร่ไปเลยครับ กิสโมเอาไว้แล้วกันเนาะ กิสโมไม่เอา ไม่เอาก็ได้ อ๋อ เราเริ่มหลังนี่หว่าใช่ไหม ต้องหารามิเอล โอเค เข้า turn จั่ว ไอรอนรีเมนครับ เอ้ย เราเริ่มก่อนเหรอ โอ้ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เมา โทษนะครับ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ ก็เลยอาจจะเมาๆนิดนึงเนาะ อ่ะ รามิเอลครับ turn สองผ่านเลย
奇跡信託、人に幻影。
ค่อยๆเล่นนะครับ
補給は山盛り。
Energy Supplier ถ้าถามผมอะเคลียร์ก่อนนะ ตัวมัน snowball ดี Miscalculation ครับ แล้วก็ตีเคลียร์เลยครับ อย่าปล่อยนานนะตัวเนี้ย ตัวปั๊ม Resonance เลย ชื่อ
モルモットくん募集中。
กิสโมทิ้งจั่ว Mechanical Design อ่ะ เราก็ลง Energy Supplier เหมือนกันครับ แล้วก็ Planar Breach นะครับ
グイッと。
ผ่านเลย ไม่จำเป็นต้องลง Gizmo นะ ถ้าลงมาโดนเขา Evo Gizmo เคลียร์ก็ จี จี ไป เพราะฉะนั้นเราจะเก็บไว้เนาะ Gizmo เป็นใบเคลียร์บอร์ดที่ดีนะครับ มีไว้มีก็เก็บไว้นะ หมายถึงช่วงใกล้ Evo นะ มือแรกเก็บไม่เก็บแล้วแต่ครับ
アルファスラスト起動。
อ่ะเขา Evo Gizmo ครับ
保証書、この頭脳だよ。
ตี ที่เขาไม่ตีเนี่ย เพราะว่า Resonance เขาครบห้าครั้งแล้วนะ เขาจะได้ยิงอัตโนมัติอยู่แล้ว
お腹を壊した。
โอเค Gizmo ครับ ทิ้ง ทิ้ง Repair Mode ไปครับ
集中。
จั่วหนึ่ง ชึบ Evo ครับ
スラスト起動。
แล้วก็ Reacting the Past ครับผม Add ตายฮิวตายฮิวนะครับ จั่วหนึ่งครับ น่าจะลง Analyzing กับ Planar ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
モルモット。
Analyzing ครับ แล้วก็ Planar ปะโอเค คือผมไม่แน่ใจระหว่าง Planar กับ Iron Remain เนี่ยมันได้ทั้งคู่
忘れしの夢。
Archangel ครับ Banish อืม โดนดักด้วยนะ
集中。
Gizmo ครับ ทิ้งจั่วเหมือนเราเลย
リフレットシ
Resonance เขาเขาน่าจะสาย Resonance แล้วล่ะขนาดนี้ แต่เจ็ดเท่าเรานะ ก็โอเคเราถ้าเขาไม่ได้เร่งรามิเอล แปลว่าเรา turn เจ็ดก่อนเขาชัวร์ๆนะครับผม Spinaria เสร็จแล้ว อ๋อ ผมยังไม่ได้กด play นี่หว่า ขอโทษ <laughs> ผมก็งงว่าแบบ เออทำไมเขาเล่นนาน อ๋อ เออว่ะผมถ่าย replay นี่หว่า อ่ะ ริว Red Dragon ครับ อีโวตัวเองครับผม Iron Remain ครับ ตีครับ
いついつまで
รามิเอลครับผม
神託
แล้วก็ Repair Mode ปะ
人に幻影。
อีโวมาฆ่ากิสโมครับผม ตัวมัน
導
ตัวมันดีเกินไป ไม่โอเค Repair Mode heal ตัวเอง ผ่านเลย แต่ว่ารอบเนี้ยครับ เลน อ่า Resonance เราจะไม่ติดนะ เนี่ยเพิ่งแปดเอง turn หน้าจะเป็นเก้าพอ turn หน้าจวนหนึ่งเข้า turn จวนหนึ่งเหลือยี่สิบสามกลายเป็น Resonance ไม่ติด แล้วก็ Iron Remain หยิบ Machina อีกหนึ่งใบ ก็กลายเป็นยี่สิบห้า ยี่ ยี่สิบสามเป็นยี่สิบสอง Resonance ก็ติดรอบหนึ่งเนาะ ซึ่งมันไม่พอนะ
エフエムピー。
แต่ก็ อืม ถ้าถามผมนะ ล่อเขา ล่อเขา อ่า เขาเรียกนะ ล่อเขา spam board ได้ก็โอเคนะครับ ถ้าเขา spam board อ่ะ มันก็จะถึง สิ่งที่ไม่ถึงก็จะถึง ถ้าเขาไม่ spam board สิ่งที่ถึงก็จะไม่ถึง โอเค อย่างนี้ถึง แมกนาซีโร่ไปเลยครับ ไม่ต้องกักเนาะ ยิงสามออ ตรงเนี้ยครับ ผมเลือกลงไปเลย เพราะว่ายิงไปสาม damage สี่ตัวเมื่อกี้สิบสอง ยิงคนอีกสามเป็นสิบห้า Absolute Tolerance เราจะเหลือ cost ศูนย์นะครับใบเนี้ย ส่วนใบนี้จะเหลือ cost หนึ่งนะ เพื่อให้ turn หน้าเรามีสิบแปด damage ในมือนะครับ เห็นไหม เท่านี้มันก็จะอยู่ในการคำนวณของเราแล้ว แมกนาซีโร่ครับ ยิงน่าจะสิบ ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่มี Absolute Tolerance ปิดไม่ได้แล้ว deck มันปิด turn แปด Absolute Tolerance ครับ ทำลายครับ
継続本。
ทำลายอีกครับ ตีครับ จี จี ครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับ gameplay ของ deck Deck Resonance Portal Craft นะครับ ที่ผมเป็นคนจัดมานะฮะ ก็อันนี้เป็น draft ที่สองนะครับ draft แรกผมจะใส่ Spinaria แทน Iron Hero เนาะก็เดี๋ยวใต้ description จะทิ้งลิงก์ของ list นี้เอาไว้ให้นะครับ ถ้ามี list ที่ดีขึ้นเดี๋ยวผมปรับแล้วทำคลิปใหม่เดี๋ยวผมก็เอามาลงใหม่นะครับผมยังไงก็ตอนนี้ก็ลองเอาคลิปนี้ไอเอา list นี้นะครับ ลองไปเล่นลองไปปรับใช้กันดูนะครับ อาจจะไม่ใช่ list ที่ถูกใจเพื่อนๆมากที่สุดเนาะแต่ว่ามันเป็น list ที่ผมรู้สึกว่าเออ win rate ผมโอเคสุดสำหรับ list นี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อมาเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย